안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP และสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเด็กๆวง MEOVV กันนะครับ เพราะว่าในตอนนี้น้อง MEOVV เนี่ยเขาก็แบบสร้างเรื่องกันแล้ว จากบางคนเนี่ยที่บอกว่า MEOVV เดบิวต์แล้วเนี่ยดูกระแสไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ เพลงก็ไม่ถูกหู เอ็ม วี ก็ไม่ค่อยเลิศนะครับ แต่พอ MEOVV เนี่ยขึ้น stage ปุ๊บในตอนนี้นั้น เพลง MEOVV จากวง MEOVV เดบิวต์เข้าสู่ Melon Top หนึ่งร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนถือได้ว่าเปิดตัวมาแรงแล้วก็มาดีเลยทีเดียว เจาะเข้าไปอยู่ในอันดับที่ เก้าสิบเก้า ของ Melon Top หนึ่งร้อย ได้ ตั้งแต่เพลงเดบิวต์เลย และในชาร์ตอื่นๆเนี่ยก็กระแสดีมากเรียกได้ว่าเจาะเข้า top ร้อยในทุกชาร์ตเลยก็ว่าได้ Melon Genie Flow แล้วก็ Bugs นะครับและ Bugs เนี่ยอยู่ในอันดับที่สูงมากเลย top สิบ เลยนะครับในอันดับที่ สิบ จากการขึ้น stage โปรโมทแรกยังขนาดนี้แฟนๆบอกว่าขึ้นอีกได้ไหม ถ้ามาอีกเดี๋ยวเราเชื่อว่ากระแสของ MEOVV แล้วก็เพลง MEOVV นั้นจะดีมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าดูผ่าน performance บนเวทีเนี่ยมันดีมันชวนมอง มันเพลิน มันไม่สามารถละสายตาได้charisma แต่ละคนเนี่ยก็ดีมากเลยด้วย เดินหน้าตกทั้งแม่เกาเลยนะครับในตอนนี้อินเตอร์ก็ชอบมาก สมกับท่อนในเพลงที่เขาบอกว่า won and yen and dollars มาให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเงินวอนเงินเยนหรือว่าเงินดอลลาร์เองก็ตาม หลังจากนี้ไป MEOVV ขึ้นโปรโมท stage อื่นๆต่อมารอดูกันดีกว่านะครับว่าชาร์ตจะเป็นยังไงกันบ้างมานั่งส่องชาร์ตของ MEOVV เหมือนแมวส่องนกกันดีกว่า ใครได้นะที่เป็นแฟนคลับน้อง MEOVV ทั้ง ห้า เป็นยังไงบ้างดีใจกันไหมกับการเดบิวต์ครั้งนี้ของ MEOVV ที่เพลงกำลังมาแรงมากๆในตอนนี้ และแต่ละชาร์ตเนี่ยก็มีการขยับอันดับขึ้นไปเป็นว่าเล่นเลย หรือใครมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับ MEOVV ก็สามารถคอมเมนต์มากันได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของวง MEOVV เพียงเท่านี้กันแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕 วอนซันยาซันดอลลาร์คัมมาคัมมาคัมมา.